เที่ยงอินเดียน้ำกันเด้อพะนะ
คุณลำยงบ้านเลื่อนอีกแล้ว
ตอบ สวัสดีพี่นงนะจ้า
ไม่เลื่อนนะคะเป็นแบบ
โอ้มาแล้วมาแล้วสวัสดีพี่
วันพรุ่งนี้นะคะ
พี่หัวเวยพี่เพชรดูมีความสุข
แต่ว่าถ้าไม่มี
ใช่เราอยู่ในบรรยากาศที่มันปลอดโล่งสบายแล้วก็ลมเย็นมันก็สดชื่น
พรุ่งนี้ล่ะค่ะ พี่เพชรบอกว่าเป็นพรุ่งนี้แต่ว่าถ้า ถ้ามาถึงเร็วก็อาจจะเป็นเย็นนี้ก็ได้นะคะ
เรา
ติดตามกันนะคะ
รอดู รอดู
รอดูรอดู
สวัสดีจ้าแวะมาจากกรุงเทพกรุงเทพฝนตกจ้าโอ้
คุณน้อยสวัสดีค่ะ คุณเทียนประภาสวัสดีนะคะ ขอบคุณสำหรับ
ที่รัชนีเนาะตกกรุงเทพเนาะ
หัวใจนะคะ แสดงว่าแต่ละคนอาจจะไม่ได้พิมพ์มา แต่ว่า
ใช่พี่วิสาช่วงนี้มีของกิน
ส่งอีโมจิมาคือแบบ
อาจจะทำงานอยู่ฟัง
ดี ดี
ทำงานอยู
แต่ฟังอยู่่ แต่ฟังอยู่
หน้าหนาว
ก็
เนี่ย
หมอกคงสวยพี่อุบลบอก
จะส่งเป็นสติกเกอร์ว่าอยู่ยังอยู่ในแชทนะ
อ่า
อืมตอนเป็นต้นหนาวนี่เกิดมาประมาณ
น่ารักมากๆนะคะคุณดาวสวัย
ตีห้าตีสี่ครึ่งโอ้หมอกเต็ม
ต้องตั้งเสาปูนสั้นๆรอ
หมอกลอยเต็มมองไม่เห็นภูเขาเลย
บ้านหรือเปล่าวัด กว้างยาวของบ้านไว้หรือเปล่า
สวัสดีครับพี่เลิศอยู่
อ๋อ
อ๋อ
ทางทีมช่าง เขาจะเอาบ้านมาก่อนแล้วเขาจะทำให้
จ้าเดี๋ยวจะให้
เพราะว่าเราไม่รู้ขนาดความกว้าง
เดี๋ยววันนี้จะให้วัยรุ่นเนาะ
นะครับ
วัยรุ่นเพิ่น
เนี่ยตรงที่เพชรยืนอยู่นี่แหละตรงนี้แหละบ้าน
เอาลังน้ำแข็งเข้าร่มให้เพราะว่ามันมีน้ำแข็งหนักเนาะ
ตั้งบ้าน ตรงที่เราอยู่เนี่ย
ขอบคุณพี่นงนะจ้ามาช้าแต่ก็มาเด้อ
คุณอำพรกดให้เราเด้อคุณวิมล
สวัสดีพี่จันดอง
ที่ดอนเมืองก็ฟ้าร้องจะตกแล้ว
สวัสดีครับพี่ปุญ
อู้ได้
ครับผม
ญา
ถือร่มไปหรือเปล่าคะ
ที่ดูทุกวันจ้าจากนราธิวาสครับ
ฝนจะตกแล้วเนาะพี่น้องแบบ
เอามันถูอยู่ข้างกอไผ่
ทั้งภาคตะวันออกภาคกลางนะคะ คุณมิตรฮาวาย
น้องจะได้ไม่ร้อนมันถูทอดอยู่ตรงนั้นจ้า
นะคะ รักรักรักกันดีมากๆ
เวลาถ้าน้องมาอยู่ข้างกอไผ่น้องก็มาเรียกเด้อยังไงก็เรียก
คุณจารุณี
สวัสดีจ้า
ให้หัวใจมานะคะคุณมนตรีสวัสดีรอบบ่ายนะคะ
ที่ผมทำงานไปพร้อมดูพี่ไปพร้อมจากมาเลเซียครับ
อาจักรีสวัสดีค่
ขอบคุณสิงห์ทอง
ส
ะ
สิงห์จ้าสวัสดี
วัสดีจักรีครับ
จักรีเป็นยังไงบ้างคะ
พี่ทองทิพย์จ้าจากสวนที่สวยงามมาก
สบายดีไหม
สองสาวไปถึงไหนเนาะ พี่วรดีสองสาวกลับมาหรือยังเนาะเนี่ย
สองสาวหายตัว
หายต้มนะ
สองสาวหายเข้าไปกับ
ทำปอยเยี่ยมลงเต็มแบบ สวัสดีครับพี่พงษ์ พงพรพาไปดูครัวหน่อยจ้าเดี๋ยวพาไปเนาะตอนนี้ก็พัก
คุณค่าหนึ่งนิดนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะ
พักเที่ยงอยู่ เพิ่งทานข้าวเสร็จเมื่อกี้ครับ
คุณ มาลินะคะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะคะคุณชานวัฒน์นะคะ
สวัสดีพี่ พี่พีที
เดี๋ยวบ่ายสามก็มาละพี่เพชรฮิฮิ
ถ้ามีโอกาส
จริงเหรอ
<laughs>
บ่ายสามนะ
เที่ยวกอก
จริงเหรอ
จ้าขอบคุณที่อุบลจ้า
อ่า ตอนนี้ อ่า พี่ๆเป็นพยานพร้อมกันนะตอนนี้
น้องเห็นของสวยงามดีใจ
บ่ายโมงประมาณบ่ายโมงยี่สิบนะคะ อ่า เรามาดูกันนะคะว่า
สวัสดีครับพี่สุดารัตน์
พี่นัทกับพี่หนูนาจะกลับมากี่โมงนะคะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ขออีกร้อยเดียวจ้า จะครบสามพันไลค์แล้วเด้อมาเด้อมาเด้อ
คุณจารุณีดีมีน้ำใจมาช่วยพี่เพชร คุณภาคิน เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะคะ คุณรัตนา ขอบคุณสำหรับ หัวใจนะคะ คุณเอปริมกดติดตามให้ค่ะขอบพระคุณนะคะ
สวัสดีแม่ข้าวจ้า
คุณหญิงเล็ก พันนบุตรนะคะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะคะคุณแซม
สวัสดีพี่น้ำผึ้งดูโฆษณาให้เหรอเด้อขอบคุณพี่น้ำผึ้งครับ
กดให้แล้วจ้าลูกทั้งสอง
ครับขอบคุณครับ
คุณเล็กนะคะ เลิฟเลิฟสู้ๆ
สวัสดีพี่อุไร
คุณกันนิกากำลังทานข้าวอยู่ใช่ไหม คุณอาคุณอาอ๋อยสตอรี่นะคะ มาแล้วนะคะ สวัสดีนะคะ ร่มรื่นดี
ครับผมอากาศดีครับตรงนี้นะครับวิวดีด้วยแล้วก็พี่เพชรกำลังจัดสวนเนี่ย
ใช่ตกแต่งไปเรื่อย
ขาดยัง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 ไม่เสร็จนะครับอันนี้
ๆยัง
อันนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วก็
ครับยังยังยังไม่เสร็จ
ทำคนเดียวด้วยด้วยฝีมือของพี่เพชร ผมก็ว่าเริ่มแบบ เข้าเข้ารูปเข้าร่างแล้วแบบ
อ่ะ เดี๋ยวหันให้ดูฝั่งด้านนี้
เริ่มเริ่มเป็นรูปร่างที่แบบสวยเนาะพี่เพชร
นี่นะคะเดี๋ยวหนูให้ดู
ใช่
อ่า
ฝั่งด้านนี้
ตอนยิ่งยิ่งตอนเช้าเด้อตอนเช้า
อืม หมอกลงใช่ไหมครับพี่
ใช่
ขอน้ำหน่อย
แล้วก็ตอนเย็น
คนกินน้ำหมดแล้ว
น้ำเหรอ
อือฮึ
สวัสดีครับพี่สายทาน
นี่นะคะ ใครอยากดูครัวนะคะ
ขอบคุณพี่สุรศักดิ์จ้า
ก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่นะคะ เพิ่งจะขนมานะคะ แล้วก็เพิ่งจะ อ่า
สวัสดีพี่สุจ้าสวัสดีนะ
เอาเต็นท์นะคะ มากางเพื่อที่จะ
กทมตกท่วมเลยบอกตอนนี้กทมฝนตกหนักกว่าพี่จิตร
ให้มันร่มนะคะเพราะว่าแดด
สวัสดีครับพี่สุมาลีมาดูครัวหน่อยจ้าเดี๋ยวพาไปดูจ้าตอนนี้
มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆ สวัสดีสี่ สี่ร้อยแปดสิบห้าท่านนะคะ
แป๊บนึงค่ะ เพิ่งเข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปดู อีก
ขอบคุณค่ะ
ที ที่ที่อดิศรกับพี่พี่เนาะ
กดทุกคลิปนะคะ แอดนิสัยดีตลอดกับทุกคน
สวัสดีครับพี่เจ้าเจ้าชีวิต
เดี๋ยวเรามีคำถามถามพี่เพชร นะฮะ มานี่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
จ้า
เดี๋ยวเราถามถามพี่เพชรก่อน
อ่ะ
มี เอฟ ซี ถามมาอดิศรยังไม่ได้ถามเดี๋ยวแป๊บนึง
ครับ
ต้องแบบทำคลิปสั้นไหมคะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวถามตรง
มา
สวัสดีพี่เพชรสวัสดีพี่
นี้นะครับ
เราจะไปสัมภาษณ์พี่เพชร
น้อยจ้าติดตามให้แล้วจ้า
อ่าเรามีคำถามหนึ่งคำถามมาถามพี่เพชร
วันนี้แดดเยอะ
นี่นะฮะ
เยอะมากแดด
อ่าตรงนี้
โอ้โห ห้าห้าห้านะคะ ตองห้านะคะ
สองห้าบอก
นี่นะครับ